ในป่าขาวคนป่าเทา บอกพี่แก้น้องมาเลขสิบปีนี่กินมาหมายนะ
กับบั้งไฟที่วันฐานนะครับทีมงานแอดเทวดานะครับ พี่น้องเบิ่งไปนำกันลุ้นไปนำกันนะครับหมานหรือบ่หมานต้องติดตามแอดเทวดานะครับ
ใจมหาชน จงโชคดีสาม สองไป
แอดเทวดานะครับ
องศา องศานี่ องศานี่ ต้องรุ่นนะครับ
รับแห้งกว่าหมู่บ้าน
การว่างหางเริ่ม เบิ่งกันไป โอ้ไฟแยมเปิด ครับได้ตำแหน่งดี ยังถือว่าพ่อได้รุ่นอยู่เด้อเบิ่งไปก่อนเด้อ ยี่ห้อหางบ่ธรรมดา ประเภทยี่ห้อหาง รุ่นกันครับ ร้อยพลาดไป
แอดเทวดานะครับ
ถ้าเรากับเบิ่งฟังกับมันไว้น้ำเด้อ ฟังกับสายฐานนั่น ตั้งแต่เสี้ยนสามารถให้ยืนบาง คอยโยกคอยลดระดับเบาๆควันติดมาบางๆ
ร้อยสามสิบผ่าน
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่สโลป
เบาอยู่ องศาเด้อ
ลากควันบางๆมาตลอดการว่างหางว่างได้ดีแล้ว ยี่ห้อหาง บ่ธรรมดา
ธรรมดาผ่านกูก็เงินอยู่วะ
คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆเบาๆ ครับมันจะมีจังหวะเหลือไม้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ ครับเป็นถูกที่ไหลไกลไปหนาเนี่ยอยู่เด้อ ครับทาง ตากล้องอิสระกับเบิ่งน้ำ ตำแหน่งหางในฝ่าพื้นพื้น ครับโดนโดนมันสิมีจังหวะเหลื่อมอยู่ดอกพี่น้องจ้องไป ครับมีจังหวะเหลื่อมสองร้อยสิบคะแนนผ่านไป โยกเบาๆลงเบาๆ ครับพี่น้องจ้องไปนะครับพี่น้องจ้องไปมันจะมีจังหวะเหลื่อมนะครับ มันจะมีจังหวะเหลื่อมตาเป้ากาได้จ้องบาดเหลื่อมครับแต่ในตากล้องนี่เป็นเล่าเป็นหางละละ คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆเบาๆครับให้ความสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้ความสนใจนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ประเภทหางเบานะครับ มันมีบาดเหลื่อมที่ดอกพี่น้องจ้องไฟนะครับเดี๋ยวมีจุดกระทบพี่น้องจังเบิ้งนะครับ คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆเบาๆ ครับแจ้งพี่บอกน้องเลยนะครับ เลขเจ็ดสิบนี่แพ้ว่าเป็นนะครับ ตากล้องอิสระเบื้องน้ำนะครับ ตากล้องอิสระเบื้องน้ำ คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆเก้าสิบผ่าน ตำแหน่งหางไม้ฝ่าน้ำเงิน สามร้อยผ่านไป ให้ความสนใจเด้อ คำว่าปีศาจหางบ่ได้มาเพราะโชคช่วย คอยโยกคอยลดระดับกับว่าไก่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ ครับจ้องไปมันมีบาดเหลื่อมนะครับแต่ในกล้องนี่เต็มเล่าเต็มหางนะครับ ลดระดับนิ่มๆเบาๆ เดี๋ยวมีจุดกระทบพี่น้อง จังเบิ้งนะครับสามสิบผ่าน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับเดี๋ยวมันจะมีทางขาวอีดอกพี่น้องตอนนี้ตำแหน่งหางอยู่สูงกว่าทางขาวขึ้นไปเด้อ ครับเบิ่งนะครับให้ความสนใจมากๆห้าสิบผ่าน เดี๋ยวมันสิมีทางขาวของโค้งนะครับ ทางขาวของโค้งตาตาเบิ่งได้แล้วนะครับ หกสิบผ่าน ให้ความสนใจให้ความสนใจ หลุดจากทางขาวเป็นฝ่าน้ำเงินเจ็ดสิบผ่าน เดี๋ยวมันมี หัวขาวขาวหนูนะครับ ที่เป็นพึ่งพึ่งไว้นั่น เคลื่อนตัวไป คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆเบาๆ สุดยอดของน้ำหนักหาง แน่นอนมากๆในป่าขาวคนป่าเทา บอกพี่แก้น้องมาเลขสิบปีนี่กินก้อนบางนะครับ กินก้อนบางเด้อ คอยลดระดับนิ่มๆเบาๆ แน่นอนของเพิ่นนะครับ
จุดที่เพื่ออายุเนี่ยบังสูงนะครับบังสูงนะครับ
สิบปีผ่านเอา
กินก้อนบังเลยนะครับชัดเจนนะครับ
สวยงามมากๆลีลาการลง
จุดที่เพื่ออายุในบังสูงนะครับ
อย่าทำเวลานะครับ
ทำนี้นะครับ
ตามลงมา
ตึ้ง
ตู้
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ โซ่ไผ่หมานมัน สี่ร้อยยี่สิบห้า
สี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนน แน่นอนมากๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับแอดเทวดานะครับ
บังไฟลำดาบผ่าน ปีศาจเงืดนะครับ
เงือดป้อบัน